การตัดสินใจเกือบผิดเกือบพลาด จะเอาเขาไปปล่อย แต่การเอาไปปล่อยก็ไม่รู้ชะตากรรม มีสระน้ำใหญ่ แล้วก็ มีผักมีอะไรต่ออะไรเขาน่าจะหากินเองได้แหละครับ แต่มาวันนี้เมื่อกี้นี้ก็อาบน้ำให้เขาแล้วอะไรเขานึกขึ้นได้เอ๊ะเมื่อวานนี้เราให้ เลี้ยงนกไว้สองตัวนกเขาแขก ก็กรงนกก็อยู่ดิ ก็เลยเอาเป็ดไม่ให้ใครแล้วเอาไปเลี้ยงเองดีกว่าด้วยความน่ารักของเขานะครับเรายังมีเมตตาอยู่เผื่อวันไหนเราอยากจะนึกเอาไปเล่นตลกยังเอาไปเล่นได้ ก็พอมีเวลาให้อาหารครับ ปกติก็จะมีคนดูแล แต่เมืองเอิร์ธวันนี้ เดือนนี้ เขาไม่อยู่ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนเลี้ยง ไม่ละเดี๋ยวเลี้ยงเองดีกว่า วาย เรียบร้อยโรงเรียนจีน โอ้ วันนี้ ตักแดดตักแดด ตักแดด ในตัวแห้งๆ ตอนนี้พาเป็ดมาอบซาวน่า ตัวจะได้แห้งๆ เป็ดซาวน่าได้เราก็ซาวน่าได้ เจ้ารัฐเอาเปรียบอะไรกับสัตว์ตั้งหนา ดูแลเขา ยามที่เขา เย็นเราก็เย็นด้วย ยามที่เขาร้อนเราก็ร้อนด้วย <laughs> ทำไมต้องลำบากขนาดนี้ ไม่ต้องไปทำก็ได้ ลูกน้องมีตั้งเยอะไม่ให้มันทำ ก็มึงทำไม่ถูกใจไง กูถึงต้องทำไปเอง วันนี้ นี่ ก็แห้งยาง เห็นไหม คนเรา ปล่อยอะปล่อยละปล่อยละ ว้ายแกะลำบากเลย ดีใจเย็น เอ้ย เนี่ย แกะลำบากเลย เดี๋ยว อืม หลุดแล้ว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  เห็นไหมเลอะเลย ยืน เออ ใส่ไปดิ ร้อนดีไหมล่ะ ปากเลอะละ หน้าอกเลอะเลย เล่นเล่นมุกขโมยเป็ดก็ดี
นี่ก็จบภารกิจแล้วใช่ไหมนะ
น่าจะจบแล้วครับก็เหลืออีกนิดหน่อย คือล้างกรงตอนนี้ขยับขยาย ทำความสะอาด ใช้ไม่ได้เลยเดี๋ยวโดนดุ ต้องกลับมาทำความสะอาดให้เขาสำหรับวันนี้ คงจะต้องปิด เบรกไว้เท่านี้ก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ ในเรื่องราวของ มายากลหรือว่าตลกเคราแพะถั่วแระเชิญยิ้ม ในช่องนี้นะครับ
Okay.